สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานเสือแดงมาอีกแล้วครับนะ โซฟานะครับ เพิ่งมาครับ ของแม่แต๋วพ่อเด็ด ฝนกะตกซุมื้อครับ อาจจะขาดคลิปนะครับนะ ฝนตก ถ่ายบ่ทัน มื้อนี้เลยฟ้าวถ่ายไปก่อนนะ บรรยากาศเลี้ยงงัวคือเก่า มาสามคอกครับมื้อนี้ ครับพ่อทราย นี่สามหนุ่มสามมุมครับวันนี้
ฟ้าฮ้องก็เปิดตลาดเลยล่ะติ
<laughs>
กูเรียกซื้อสามเทื่อแล้วกูจะฮอดสะพาน กูตกสามเทื่อ
ฝนตกฟ้าฮ้องกลับเลยครับ โทรศัพท์ปิดครับนะ กล้องปิด กันเปียกห่ออย่างดี ฮ้องหาไผนั่นแหม หึ ขายบ่
จัก
ลูกมันอยู่ไสซั่น
อยู่ทางโน้น
ปะโถ คือว่าอะไรวะ
กินอยู่ทั้งคู่
เอ้ย สิชวนกันไปเลาะไสอีกเนาะ
ขึ้นมา
เดี๋ยวนะ ฮ้องหาลูกว่าซั่น พู้น
โอ้ย
จืดๆ แหน่จักหน่อยครับ มันฝนตกซุมื้อนะครับ เรียงมื้อเลย เอา อะไรหิวน้ำก็กินจั่งซั่นล่ะครับ มักกินน้ำตอลองแตงแลงครับ อิหยังแตกบัดนี้ โอ้ย คือม่วง โอ้ ซ่าครับ ครับ น้ำจักหน่อย น้ำเจือหน้าครับจักหน่อยครับ เพราะว่าฝนตกสองมื้อซ้อนครับเนาะ งานนี้แห้งแน่น้ำแน่ครับเนาะ หน้าตาปอไซนี่ครับ ว่าได้ยาให้กินอยู่ครับนะ เห็นจืดน้ำสีก็กินได้อยู่ครับเนาะ SanMinifarm งัวเพิ่นบ่ค่อยเลือกปานใด กินในน้ำก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นบางคอกอาจจะบ่กินครับเนาะ คอกของ SanMinifarm ลุยครับ ลุยเหมือนควายเลยครับเนาะ กินในน้ำยังกินเลย เปียกบ่เป็นหยังว่าซั่น ใส่บัด ตัวไหน บ่ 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 มันสอด เฮ้ย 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 มันสอดเลยเด้ ขึ้นป่าครับ ให้อยู่ป่าบ่อยู่ครับ อยากอยู่แปน อยากอยู่แปนให้ขึ้นป่าครับเนาะ ภาษาสัตว์ครับเนาะ เพิ่น โอ้ ยังบ่สิอยู่ไสดอกครับ แต่ละมื้อละเว็น ย่างอยู่ซุมื้อ เอ้ย บ่แรงมาโลด กินแล้วละ มันทำท่าซื่อดอก หัวน้ำมัน กินน้ำมาหันนี่ละ ทำท่าหุ้นบ่อยากไป อยากหุ้นขวาง อิหยัง เฮ้ย เฮ้ย กลับ เฮ้ย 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 เอาดู เราสิหาพาข้าวครับเล็กน้อย เพราะว่าได้เวลาแล้วครับ บ่ายโมงน้อยๆ แล้ว กินประมาณบ่ายโมงบ่าย 2 นี่ครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้ก็เกือบบ่าย 3 ครับ แต่ละมื้อนี่บ่แน่นอนครับเนาะ อยู่ที่งัวนำครับเนาะ กินข้าวกินน้ำก็บ่ตรงเวลาปานใดครับ มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอาหารครับเนาะ ธรรมดาครับเนาะ เลี้ยงงัวก็ให้กินเลยก็บ่ได้ครับเนาะ นอกจากมีขนมข้าวต้มห่อมากินจุ๊บๆ จิบๆ จับๆ แจ๊บๆ นะ ก็ว่ากันไป ก็อัดไว้จักหน่อยครับเนาะ บรรยากาศหาฝนตกฝนลงก็สิบ่ได้ลงคลิปอีกคือเก่าหั่นล่ะ เก็บไว้ก่อน หาเอฟซีอยากเบิ่ง ขาดไปหลายมื้อเพิ่นก็คิดว่าอยากเบิ่งผ่อนคลาย เบิ่งบรรยากาศเฮา ฝนก็จะเป็นจั่งซี้แน่ล่ะครับเนาะ แต่ลงแนวอื่นเพิ่นก็บ่ค่อยเบิ่งปานใดเนาะ ช่องนี้ก็เป็นช่องงัวเกือบซะล้วนล่ะครับเนาะ แต่ว่าหาเห็ดหาหน่อไม้ก็มีแน่ครับ แต่บ่ค่อยได้ถ่ายครับเนาะ ช่วงนี้ก็มีนาแน่ครับเนาะ นาฤดูกาลทำนาแล้ว ออกหากันนะครับ สอดใส่อีกเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เตรียมผ้าละ ผ้าเตรียมผ้าละ เอา
มันสิลอยขับรถคุณระบบที่นี่
ย่านอยู่ กกสังน่ะมันบ่ลอยข้ามไปกับไข่ตัว
มันตัวขาวขึ้นไปแล้ว อีกสองตัวขึ้นไปละ
อีตัวนั้นนี่ อีผู้ไปใกล้ๆ อีกลูกบ่มีลูกกัน ห้องมันอยู่ในห้อง ไข่มันย่างผ่าห้องไอ้พุ่น มันสิกินบ่ล่ะ มันส่ง มันบ่เป็นตาอยู่เด้ ถ้ามันบ่เห็นหมดสุโตน่ะ ลอยบ่เดียว ไปทางพุ่นมันยังโอเคเด้
พวกหาละทำแท้วะ
แม่น ไปทางพุ่นยังโอเคเด้ แต่ว่าอย่ามาทางเขา
ไปจักโต
ไป
โตมันนี่
มันก็ฮ้องหากันคราวเดียวแหละ
มันขึ้นไปห่มสังนี่เหรอ
บ่ ไปแล้ว
เดี๋ยว เดียว
<laughs>
เดียวย้ายพุ่น พุ่น
ครับเนาะ คือสิบ่ได้กินครับ อาจจะไปลัดงัวมาต้อมกันหน่อยก่อนนะ
นี่นะ อยู่ไอ้บ่อนกูสั่งนี่นะ มันย่างขึ้นไปมันนี่ไอ้แม่ ที่มันไอ้จอบไว้ดิ
นี่ก็ข้าวนาปังครับ นี่มีเรื่องข้าวนาปังทำให้กลางเนาะ กำลังจะออกรวงนะครับ ยาวหลายไร่ครับเนาะ 10 กว่าไร่ แล้วก็ต่อไปก็พอไหวพุ่นครับ อยู่ริมอีกฝั่งหนึ่ง มีสองบ่อนครับเนาะ แต่เกี่ยวบ่อนนี้ออกก็จะสำบายครับ เลี้ยงง่ายครับ ปล่อยเลยครับเนาะ มันก็สิคือเก่าล่ะครับ แม่นเกี่ยวออก ปล่อยเลี้ยงเลย มันก็คือเก่า มันก็บ่อยู่คือเก่าครับนะ เป็นจั่งซั้นของเพิ่น ธรรมชาติของเพิ่นครับ ธรรมชาติของงัวครับนะ นำหางัวกันก่อน เอา มื้อนี้ส่ำนี้ล่ะครับนะ พอหอมปากหอมคอ ฝากคิดฮอดคิดถึงนะ โรคภัยแถวนี้ก็มีคือกัน ลัมปีสกินก็มีอยู่ครับ เป็นบางตัว ก็รักษากันไป กำลังระบาดครับเนาะ กินยากันไป หาหมอฉีดยากันไป ก็ให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดโรคภัย ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ